ที่โกเนี่ยครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กองทุนประกอบไปด้วยผมกับคุณพิสุทธิ์นะครับไป ตรวจติดตามหรือเขาเรียกว่าตรวจสุขภาพ ตรวจการดำเนินงานของกองทุนแม่นะครับ ทั้งหมด18กองทุนยกเว้นหมู่บ้านต้นกล้าเนี่ย นะครับ ที่น่าเป็นห่วงก็คือระดับ C นะครับหมู่บ้านระดับ C เป็นหมู่บ้านหมายความว่าเป็นหมู่บ้านที่ ตกในไล่เรื่องนะครับทั้งหมดที่18เรื่อง นะครับตกในไล่เรื่อง นะครับซึ่งที่ประเมินออกมาแล้วนี้จัดระดับได้ระดับ C หมายความว่าต้อง ปรับปรุง
บ้านนา รับปี65ของบ้านนาเร่งหมู่13นะคะผลการตรวจสุขภาพอยู่ในระดับ B ปีรับปี66ของบ้านนกนะคะ หมู่1หมู่ชิงผลการตรวจอยู่ในระดับ A นะคะ กราปี50นะคะอยู่ในระดับ B นะคะแล้วก็หมู่4เปียกนะคะ ปี53เหมือนกันอยู่ในระดับ A นะคะแล้วก็หมู่5หมู่1กาโร่นะคะ รับปี53อยู่ในระดับ A หมู่4ฝั่งลั่นนะคะอยู่รับปี55นะคะระดับ A